ก็ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่หน้าตานะครับ น่ากิน รออีกสักพักนะครับ ยังไม่ค่อยสุกดีนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาเข้าครัวกับออยนะครับ พอดีแบบมีฟักทองนะครับ ติดอยู่ในตู้เย็นนะครับ แบบไม่รู้จะทำอะไรกินแม่เลยจะมาทำสังขยาฟักทองให้กินกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแม่ทำกันนะครับผม
ใช่ นี่ ฟักทองเราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยอะลูก ใช้อะไรขัดก็ได้ สกอตไบรท์ใหม่หรืออะไรเราก็ขัดเปลือกฟักทองออกให้หมดเลย เพราะมันจะมีดินฝังอยู่ในนี้ แล้วนี่หนูก็ผ่า
ใช่นะครับ
ผ่าแบบนี้ ผ่าเป็นสี่เหลี่ยม และทีนี้ก็ควักไส้เขาออกให้หมดเลย
ครับ
นี่แม่กำลังควักไส้ใกล้จะหมดละตัวนี้ ให้มันเกลี้ยงเลยนะ ไอเนื้อเหนียวเหนียวมันเนี่ยควักทิ้งให้หมดเลย
เหลือแต่เนื้อแข็งๆนะครับ
ใช่ แล้วก็จะเหลือแค่เนื้อฟักทอง เพราะเราจะกินได้ทั้งเนื้อข้างในแล้วก็เปลือก
ใช่แล้ว
เปลือกมันด้วยถ้าสังขยาที่ทำแบบนี้เรากินเปลือกได้
ถ้าทำแบบนี้คือจะกินเปลือกได้นะครับ
กินทั้งเปลือกได้เลย ถ้าเราจะทำสังขยา มันต้องฟักทองลูกเล็กกำลังดีประมาณเท่านี้ ถ้าลูกใหญ่ไปก็ไม่อร่อย แล้วก็แกะด้วย ขอเวลาในการ ควักไส้ออกให้หมดก่อนลูก จะได้แบบนี้ลูก เห็นไหมก็จะเกลี้ยงเลย สะอาด นี่ แล้วเรามาดูกันลูกว่ามีอะไรบ้าง จะมีน้ำตาล ใช้น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายก็ได้ เราจะมีกะทิ
กะทิ
บางคนก็จะใช้กะทิกล่อง กะทิสดก็ได้
ครับ
แล้วก็มีไข่ ไข่นี้แม่จะใช้สี่ฟอง
ไข่
เพราะว่าฟักทองมันก็ใหญ่พอสมควร แล้วก็มีตัดหวานก็คือเกลือ เกลือนิดนึง ใช่ มา
อันดับแรกใส่อะไรลงไปครับแม่
ไข่
เอาไข่
ที่จริงอ่ะมันต้องมีใบเตย แต่บ้านเราพอดีว่าใบเตยมันหมด แม่ก็เลยเอาเท่าที่มีก่อน ใบเตยมันจะให้ความหอม ใช่ ก็มีไข่ ไข่สี่ฟองนะในเนี้ย
ไข่สี่ฟองนะครับ
ที่จริงอ่ะต้องใช้มือขยำ แต่ว่า แม่ใช้ช้อนก็ได้ แล้วก็น้ำตาล ตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนี่มันจะให้ความหอมด้วย มันจะหอมกว่าน้ำตาลทราย แล้วก็แม่จะใส่น้ำตาลทรายลงไปตัดนิดนึงก็ได้ ก็คือต้องกะปริมาณเอาอะ ตัวเนี้ย
กะปริมาณ ก็กะปริมาณเอานะครับ ว่าใส่อย่างไรบ้างนะครับ
ใส่ ใช่ แต่สังขยามันก็คือต้องหวานอยู่แล้ว หวานกับมันขาดไม่ได้ แม่ก็จะใส่น้ำตาลลงไปคนให้น้ำตาลให้มันละลาย แต่ถ้าจะให้มันดีอ่ะก็คือต้องใช้มือ ใช้มือ แต่ว่าอันนี้แค่นี้ก็โอเคแล้วแหละ เสร็จแล้วก็ใส่กะทิ แม่ใช้เป็นกะทิกระป๋องวันนี้ กะทิกล่อง เออ
กะทิกล่องนะครับ
ใส่หมดกล่องเลย ใส่หมดกล่องเลย น่าจะพอดีเต็ม น่าจะพอดีเต็มฟักทองเรา เกลือ
เกลือตัดหวานนะครับ
เกลือตัดไปนิดนึงลูก ระหว่างนี้ก็คนให้มันเข้ากันให้น้ำตาลละลาย
น้ำตาลปี๊บละลายนะครับ ตอนนี้ยังไม่ละลายนะครับ เห็นไหม
ใช่ ที่จริงอะมันต้องใช้เป็นน้ำตาลปี๊บที่เป็นแบบเหนียวๆอะแต่แม่มีน้ำตาลตัวเนี้ยติดตู้เย็นแม่ก็เลยเอามาใช้ มันก็ใช้ได้เหมือนกันแหละ แต่ว่าพูดถึงว่า ถ้ามันละลายเร็วหน่อยมันต้องใช้แบบน้ำตาลน้ำตาล แบบเหนียวๆอะ คนคนคน โอเค
ระหว่างรอแม่คนน้ำตาลละลายนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งหม้อรอนะครับ อ่ะ เราใส่น้ำลงไปนะครับ ใส่ไปเยอะไหมคะแม่
ครึ่งหนึ่งเลยลูก ใส่ครึ่งหม้อเลย เพราะมันใช้เวลาในการนึ่งนานตัวเนี้ยลูก
ตอนนี้ก็ครึ่งหม้อแล้วนะครับ เราก็จะ วางลงไป นี่ของแม่ก็ได้ที่แล้วนะครับ น้ำตาลละลายอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ
เนื้อก็เนียนแล้วลูกตีจนเนื้อให้มันเป็นเนื้อเนียนๆอันไหนที่มันเป็นฟองอย่างนี้ก็กรองออก
เนื้อก็เนียนนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ
เพราะมันจะได้เนื้อเนียน เดี๋ยวแม่เอาฟองออก
แล้วก็จะทำการ กรองเอาฟองออกนะครับ ให้เนื้อมันเนียนกว่าเดิมนะครับ
ใช่ ฟองนี้มันก็จะไปเกิดฟองในเนื้อมัน แล้วก็เอาออกเฉยๆ แค่นั้นแหละ นี่ เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็จะได้เนื้อแบบนี้
เรียบร้อย
เนื้อเนียนๆแบบนี้แล้วลูก ใช่ ใครชอบหวานมากก็ใส่หวานเพิ่มเอา ก็ชิมดูแตะดูหน่อยนึงก็ได้ จะได้รู้รสชาติ
เดี๋ยว
ทีนี้ก็กรอกเข้าไปในฟักทองอย่างนี้ มันไม่กรอกลงไป ใส่ให้มันเต็มเลย
เราก็จะค่อยๆใส่ลงไปนะครับ
ฟักทองต้องแก่จัดนะลูก ถ้าทำแบบนี้ สังขยาฟักทองแบบนี้ ถ้าฟักทองอ่อนทำไม่อร่อย
อ๋อ
เนื้อมันจะไม่เหนียว เหมือนจะเหลือ
มันเหลือ ไม่ไม่ใช่เหมือนอ่ะ ชัดเลย ใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่
แม่ยกมาใส่
ได้อยู่
นี่
พอแล้ว
พอแล้ว เพราะว่าเวลาใส่ ฝาฟักทองลงไปปุ๊บ มันจะ
นี่
มันจะบูมออก แต่ที่จริงอ่ะ ไม่ต้องใส่ปิดก็ได้ เปิดไว้ก็ได้ เวลาเรานั่นจริงๆปุ๊บ
จะเปิดจะปิดก็ได้นะครับ ปิด
เปิดไว้ดีกว่า
ตามใจเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้
ใช่ เราไม่ต้องกรอกให้มันเต็มมากนะลูก เวลานั้นเดี๋ยวมัน เดือดแล้วมันจะนั่น มันจะล้น ประมาณนี้แหละ มา เดี๋ยวเรามา
เดี๋ยวเราจะไปใส่หม้อนึ่งนะครับ
มัน หม้อนึ่งของเรา ก็พร้อมแล้ว
ใส่ลงไป
แม่ตั้งลงไปเลย จริงลองจานหน่อยก็ได้ แต่ว่า แม่ไม่ลองหรอก มันไม่เป็นไรหรอก แม่ นี่ ฝามันก็เอาไว้ข้างๆมันเอา ไม่ต้องไปปิดนะ ได้ แล้วก็จะปิดหม้อเลย อันนี้เราก็กะเอา
วงก็สุกแล้วนะครับผมเปิดให้ดู นี่ ระหว่างที่นึ่งนะครับ ก็เปิดไฟเบาๆนะครับ ไม่ต้องเปิดไฟแรงหน้าตาจะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้มันเซ็ตตัวหรือหายร้อนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันนะครับ จากพักไว้ให้มันเย็นแล้วนะครับ นี่ก็จะหน้าตาก็อย่างนี้นะครับ อันนี้แม่กำลังจะหั่นไปกินนะครับ
เนื้อเนียนเลยเห็นไหม
เนื้อเนียนมากเลยนะครับดู คืออันนี้ก็จะเป็นฟักทองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เราทำกันนะครับ
อืม
เนื้อมันก็จะสวยประมาณนี้นะครับ เนียนมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปกินกันนะครับ เนี่ยมากินกันนะครับนี่ อันนี้ก็จะกินได้ทั้งเปลือกเลยนะครับ เพราะว่าแม่ขัดไว้ดีแล้วนะครับ ล้างไว้ดีแล้ว รสชาติของ ฟักทองนี้นะครับ ก็คือฟักทองจะมีความมันนะครับ เมื่อกินกับไอ้ที่เราทำเนี่ยก็จะมีหวานนะครับ มันจะมีแบบเหนียวหนึบนะครับ มันหวานพอดีนะครับนี่
เพราะฟักทองมันแก่ตัวเนี้ยลูก ถ้าใช้ฟักทองแก่ทำมันจะเหนียวนุ่ม เหนียวมัน
นี่นะครับ ก็กินได้ทั้งเปลือกเลย
แล้วฟักทองมันไม่เป็นเส้นไงแบบเนี้ย ไหนมาขอชิมหน่อยตักให้ชิม
ฟักทองเนื้อจะเน้นๆเลยไม่เป็นเส้น อร่อยไหมแม่
ได้
ใครที่อยากลองทำตามก็ทำได้นะครับ เมนูนี้ง่ายๆนะครับ อร่อยด้วย เน้นๆคำนึง นี่ครับหน้าตาน่ากิน อร่อยมากนะครับ แล้วก็ฟักทองไม่มีประโยชน์ด้วยนะครับ ไปหมดแล้วนะ <laughs> กินผมกินไว้ เพราะมันอร่อยอ่ะ คำสุดท้ายนะครับ นี่สุดท้ายละ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ